เดี๋ยวลองฟังเสียงอาจารย์วรเจตน์นะครับอาจารย์วรเจตน์ก็ให้สัมภาษณ์นะครับเรื่องนี้แล้วก็ไปพูดในงานเสวนาสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะครับให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญใหม่นี้นะครับลองฟังดูครับ
ผมมองว่า สามเหลี่ยมเนี่ยผมผมพยายามอุปมาอุปไมยให้เห็นถึงเรื่องของชั้นของอำนาจในรัฐธรรมนูญเนี่ยว่า อำนาจที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยน่าจะอยู่ในระดับที่ต่ำสุดนะฮะถูกถูกครอบนะฮะหรือคลุมโดยอำนาจของข้าราชการนะฮะขององค์กรอิสระแล้วขององค์กรตุลาการเป็นชั้นที่สอง แล้วก็ในระดับสูงสุดเนี่ยอาจจะมีอำนาจบางประการซึ่งผมยังยังยังมองไม่ยังไม่เห็นนะครับว่าเขาเขียนเอาไว้ยังไงแต่คาดหมายเอาไว้ว่าคงจะมีตัวองค์กรเอ่อ เฉพาะองค์กรหนึ่งขึ้นมาเพื่ออ้างว่าเพื่อใช้แก้ปัญหาในยามที่เกิดวิกฤตนะฮะในยามที่มันมีปัญหาวิกฤตเนี่ยองค์กรนี้จะเข้ามาเป็นองค์กรที่แก้ปัญหาซึ่งอาจจะปรากฏตัวขึ้นในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นอกจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการวางแนวทางหรือหรือคุมกลไกนะฮะทิศทางของประเทศเนี่ยผ่านกระบวนการที่เรียกชื่อว่าปฏิรูปนะฮะโดยคณะกรรมการโดยองค์กรซึ่งรัฐธรรมนูญนี้ทำกันขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันจะมีองค์กรอิสระต่างๆเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็กำกับทิศทางประเทศในวันข้างหน้าผ่านรัฐธรรมนูญนี้โดยที่อาจจะมีอาจจะมีประเด็นในแง่ของ responsibility หรือความพร้อมรับผิดต่อประชาชนเนี่ยน้อยนะฮะในขณะที่องค์กรที่เชื่อมโยงกับประชาชนมากที่สุดเนี่ยนะฮะอย่างเช่นสภาผู้แทนราษฎรก็ดีหรือว่าคณะมนตรีก็ดีเนี่ยที่มาจากสภาผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ยอำนาจน่าจะไม่มากนักนะครับแล้วก็อาจจะเป็นปัญหาในเชิงการบริหารด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ โยกย้ายข้าราชการนะฮะหรือการทำนโยบายต่างๆเนี่ยนะฮะมันจะถูกคุมทั้งในแง่ของบุคลากรทั้งในแง่ของการเงินในแง่ของงบประมาณนะฮะ มีความเสี่ยงที่จะถูกทำให้มันมีคดีนะฮะนักการเมืองมีโอกาส เป็นคดีสูงมากอย่างเช่นตัวอย่างที่ที่ยกกันขึ้นมาเนี่ยนะฮะในในเมื่อสักไม่กี่วันก่อนก็คือว่า เขียนเอาไว้ถึงขนาดว่าถ้าเกิดว่ารัฐธรรมนูญออกบอกให้ออกกฎหมายฉบับไหนเนี่ยแล้วออกไม่ทันตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดเนี่ยก็ให้ถือว่าเป็นการละเว้นนะฮะหรือละเลยการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งอาจจะเป็นเหตุนำไปฟ้อง บรรดาสสเหล่านั้นได้ อันนี้คือคือภาพที่จะเกิดขึ้นนะฮะเป็นแบบนั้นแล้วเราเห็นแล้วว่าวุฒิสภาเนี่ยก็จะไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ที่มีฐานของประชาชนอีกถูกไหมฮะแต่ไปใช้ฐานอื่นแล้วพยายามเลี่ยงไปเรียกว่าเป็นเลือกตั้งโดยอ้อมแต่ความจริงมันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเลือกตั้งในความหมายที่เราเข้าใจกันเป็นแบบนั้น ผมยังไม่คิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะนำประเทศไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยได้นะฮะในในความเห็นของผมนะฮะคือถ้ามันไปได้มันก็ดีผมก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะฮะแต่ผมคิดว่าไม่ไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ
อืมอาจารย์วรเจตน์บอกไม่น่าจะเป็นเช่นนั้น
อืม ครับอันนี้เป็นสัมภาษณ์พิเศษของทีมงาน Voice ที วี ที่ไปที่มออุบลนะฮะ
คุณนิตินิติธรใช่ไหมฮะ
ดาวรุ่งของ Voice ที วีพบเขาได้ใน
คุณนิติธร
Tonight Thailand ทุกค่ำคืน
สุรบัณฑิตนะครับซึ่งคลิปสัมภาษณ์เต็มดูในเว็บ voice tv dot co dot th ได้นะครับ
ครับ ครับแต่ต้องบอกว่าการสัมมนาที่มออุบลนี่เป็นเรื่องสำคัญคือบางคนจะรู้สึกว่าสำคัญเพราะอาจารย์วรเจตน์เป็นครั้งแรกที่เปิดตัวหลังรัฐประหารแต่ว่าผมคิดว่าไม่ใช่เพราะว่าทุกคนที่พูดเนี่ยได้พูดครั้งแรกหลังรัฐประหารหมดเลย
ไม่แต
สมบัติจันท่รวงศ์ก็พูดครั้งแรกหลังรัฐประหารเหมือนกัน
คุณคุณใบตองแห้ง ไปด้วยนะ
ก็ขึ้นก็ขึ้นเวทีครั้งแรกหลังรัฐประหารกันสำคัญตรงที่เป็นเวทีแรกที่สถาบันทางวิชาการเนี่ยพูดเรื่องประชาธิปไตยของประเทศได้แล้ว
แต่แต่ชื่อของ
ครั้งแรกของประเทศนี้
ผมตลกที่ชื่อ
แต่กว่าจะได้มานี่ก็ต่อรองกันเยอะนะฮะ
ผมตลกที่ชื่องาน
แต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ครับ
เสวนาปฏิรูปเพื่อความงามเห็นเห็นชื่องานใช่ไหมฮะ
เห็นเห็นชื่อครับแต่ว่าถือว่าความสำคัญเนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องอาจารย์วรเจตน์พูดครั้งแรกมันมากกว่านั้นคือเป็นครั้งแรกที่สถาบันการศึกษาพูดเรื่องของประเทศนี้ได้
ใช่ฮะ ครับ
แล้วเกิดขึ้นโดยสถาบันการศึกษาที่อยู่ที่ภาคอีสานที่ต่างจังหวัดไม่ใช่ธรรมศาสตร์ไม่ใช่จุฬา
ครับ
ไม่ใช่มหิดลแต่คือม.อุบลราชธานี
แต่ว่า เอ่อบางทีในกรุงเทพอาจจะไม่ได้กันนะฮะต่างจังหวัดอาจจะได้แต่ว่าผมคิดว่าเรื่องนี้เดี๋ยวต้องเข้าใจนิดนึงว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าอาจารย์วรเจตน์ทำไมถึงไม่ไม่ลงไปรายประเด็นอะไรอย่างเงี้ยนะคือในวันที่ม.อุบลเนี่ยเรื่องนายกคนนอกเนี่ยเพิ่งจะออกมาคืนนั้นเพราะนั้นก็อาจจะเกิดภาวะที่อ่านไม่ทันหรือว่ายัง
อืม
อันนี้เป็นข่าวจากวันศุกร์งานนี้จัดในวันศุกร์เพราะฉะนั้นเรื่องนายกคนนอกยังไม่ออกมา
ไม่ได้ทัน ใช่ฮะ ฮะ ครับ
ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับกลับมาต่อครับเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับสักครู่ครับ
แล้วมันมีปัญหาว่าความขัดแย้งมันอาจจะยังเกิดขึ้นกับการยกร่างครั้งนี้เพราะว่าเป็นฉบับใหม่ที่เราจัดทำขึ้นเราจะต้องทำประชามติเพื่อหาข้อยุติกับกรณีนี้ไหมคะ
คือ มีการพูดกันนะครับว่าควรจะ มีการจัดทำประชามติ ให้ความเห็นชอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวที่บัญญัติใช้กันอยู่ตอนนี้ไม่ได้กำหนดไว้ว่าเมื่อร่างเสร็จแล้วนี่จะต้องทำประชามติรัฐธรรมนูญ ฉบับชั่วคราวที่ใช้อยู่บัญญัติไว้แต่เพียงว่าเมื่อคณะกรรมาธิการนะครับยกร่างในร่างสุดท้ายเสร็จแล้วก็เสนอขอความเห็นชอบจากคณะจากสภาปฏิรูปซึ่งในการขอความเห็นชอบครั้งครั้งครั้งหลังเนี่ยจะเป็นการขอความเห็นชอบเฉยๆจะไม่มีการแก้ไขนะฮะคือถ้าเห็นชอบท่านประธานสภาปฏิรูปก็จะนำความขึ้นกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงลงพระประมาภิไธยนะครับแต่ถ้าสภาปฏิรูปไม่เห็นชอบด้วย ก็จะต้องยุบไปทั้งกรรมาธิการยกร่างและก็สภาปฏิรูป นะครับอันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้แค่ไหนส่วนการจัดทำประชามตินั้นก็คงต้องเป็นความเห็นของคสช.เพราะว่าถ้าคสช.เห็นสมควรจะให้จัดทำประชามติหรือจะมีการปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของความเห็นชอบของเอ่อตัวร่างรัฐธรรมนูญอย่างไรนั้นก็คงต้องเป็นการไปแก้ไข ตัวรัฐธรรมนูญชั่วคราวที่ใช้อยู่นะครับ
ก็รัฐธรรมนูญนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่ แก้ยากมากใช่ไหมคุณชูวัฒน์คือประชุมสภาต้องสองในสาม
ครับ
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วต้องผ่านด่านของศาลรัฐธรรมนูญก่อนด้วย
ครับคือเมื่อกี้เนี่ยพูดถึงเรื่องการโหวต รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
รับรองรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อืม
ซึ่งขณะนี้เพิ่งผ่านร่างแรกเองและเรื่องนี้ก็อาจจะยังเร็วไปแต่ว่าประเด็นที่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ออกมาแล้วก็
ครับ
อาจจะรุนแรงกว่าในทัศนะของบางท่านคือรุนแรงกว่าเรื่องสวสองร้อยคนลากตั้งสองร้อยคนหรือนายกคนนอกอีกก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญการแก้ไขรัฐธรรมนูญคราวนี้เนี่ยแบ่งเป็นสามเรื่องคือหนึ่งแก้ไขไม่ได้เลย กับแก้ไขได้แก้ไขได้โดยรัฐสภากับแก้ไขได้โดยรัฐสภาและประชามติโดยทั่วไปแล้วก็คือว่าไม่มีกรณีที่ใช้เสียงเกินครึ่งนะคือมีโดยทั่วไปแล้วคือใช้เสียงสองในสาม
อืม
พอใช้เสียงสองในสาม แล้วคุณจะต้องผ่านศาลรัฐธรรมนูญ นะถ้าเป็นเรื่องของหลักการไม่หลักการทั่วไปไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรเนี่ยก็พอ พอดูศาลรัฐธรรมนูญเสร็จปุ๊บก็ทูลเกล้าประกาศใช้เลย
อืมอืม
แต่ถ้าเป็นเรื่องหลักการสำคัญซึ่งเขาก็จะมีแบ่งกันเป็นห้าส่วนเนี่ยนะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องตรวจสอบเรื่องจริยธรรมเนี่ย
ฮะ ครับคุณผ่านสองในสามแล้วคุณจะต้องไปผ่านศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
คุณผ่านศาลรัฐธรรมนูญแล้วคุณต้องไปลงประชามติอีก
โอ้จริงไหม
ครับถ้าเป็นเรื่องหลักการสำคัญ
คือสามด่าน
สามด่าน
สามด่านก็คือสองในสามแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็เสร็จแล้วไม่พอประชามติอีก
ครับ
แล้วน่าสนใจว่าในในเรื่องที่ที่อยู่ที่อยู่ที่ต้องผ่านด่านเนี่ย
ครับ
กลับเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าเป็น เป็นบอมที่คณะกรรมการชุดนี้ทิ้งไว้ทั้งนั้นเข้าใจผมไหมฮะคือมันเป็น
ใช่ ใช่ฮะ
มันเป็นเรื่องที่ ที่ทำให้การเชื่อมโยงประชาชนมันเกิดขึ้นได้มากขึ้น
ครับก็คือเรื่อง
เรื่องตรวจ
ที่มาของสว
เรื่องตรวจสอบเรื่อง
เรื่องตรวจสอบเรื่องดุลอำนาจกันระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติอะไรต่างๆรวมทั้งเรื่องนายกคนนอก
คือการเพิ่มอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติให้เชื่อมโยงประชาชนมากยิ่งขึ้นรวมทั้งสมมติให้สวเป็นการเลือกตั้งทั้งหมด
ครับ
หรือยกเลิกสวเนี่ยต้องผ่านสามด่านนี้แน่แล้วแล้วคุณจะให้ศาลรัฐธรรมนูญเขา
ใช่
เขาอนุมัติอนุมัติให้แก้เหรอยอมให้แก้เหรอ
เพราะฉะนั้น
ไม่มีทาง
เรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
คือคือคราวที่แล้วจำได้ไหมฮะที่จะแก้รัฐธรรมนูญให้สวมาจากการเลือกตั้งเนี่ยแล้วอ่ารัฐศาลรัฐธรรมนูญดันดันทุรังเข้ามายุ่งเนี่ยอ่าไม่ใช่ตามหน้าที่นะแต่ว่ารอบหน้านี่คือสามารถทำตามหน้าที่ได้
ครับ ใช่ครับ อืม รอบนี้เขาแก้ปัญหาแบบรอบที่แล้วไง
อ่าคือจะได้ไม่ถูกกล่าวหาว่าไม่ทำตามหน้าที่เพราะว่ามันอยู่ในหน้าที่เลย
ครับคือสองในสามนี่แปลว่ายังไงก็ตามคุณต้องเป็นเอกฉันท์มากคือระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลคุณถึงจะได้เสียงสองในสาม
คือพูดเป็นตัวเลขง่ายๆแล้วกันสมมติในสภาเนี่ยมีสสอยู่ร้อยคนเนี่ยถ้าเป็นแบบเก่าเนี่ยคนอยากให้แก้เกินห้าสิบคนก็เสนอแก้ได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าสูตรใหม่เนี่ยสองในสามก็คือต้องได้เสียงที่อยากแก้ประมาณเจ็ดสิบคนจากร้อยคน
ฮะ
แก้ยากมาก
ฮะซึ่งอันนี้สองสภานี่ไม่ใช่แค่สภาผู้แทนอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
สองในสามนี่คือรัฐสภาคือแปลว่าคุณต้องอาศัยเกือบจะเรียกได้ว่าคุณต้องอาศัยเสียงสว
ซึ่งก็ มีสวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
สี่ร้อยห้าสิบบวกสองร้อยก็เป็นหกร้อยห้าสิบ
อยู่สองร้อยคน
หกร้อยห้าสิบเนี่ยคือร้อยเปอร์เซ็นต์สองในสามก็คือสี่ร้อยกว่าคน
แล้ว คือคือ คือคุณต้องไปเอาสองร้อยคนที่มาจากการแต่งตั้งมาเอาด้วย
ใช่
มาเอาด้วยการ
แล้วก็เราก็ต้อง
ใช่
การแก้ไข
คาดหวังว่าสองร้อยคนซึ่งประชาชนไม่ได้เลือกเนี่ยอาจจะยอมให้มีการแก้รัฐธรรมนูญยกเลิกสว
แล้วก็ เอาเอาแค่ผ่านด่านแรกเนี่ย ผ่านด่านแรกก็ยากมากด่านที่สองศาลรัฐธรรมนูญยากที่สุดอะ
ยากแล้ว
ยากสุด
ยาก ประชามติกลับเป็นเรื่องที่ไม่น่าเป็นห่วงนะอันนั้นง่ายสุด
เป็นไปได้ง่ายสุดแต่กว่าจะถึงด่านนั้นเนี่ยนะ
เฮ้ยแต่ว่าไอ้สิ่งที่ที่คุณชูว่าบอกว่าอันนี้แรงก็คือว่าสำหรับ คนจำนวนมากที่เขาไม่เอารัฐธรรมนูญนี้เนี่ยเพราะว่าไม่ไม่ได้เอาเพราะว่าจริงเขาไม่ได้เอาเพราะว่าใครร่างนะเขาไม่ตอนนี้ที่ไม่เอาเพราะว่ารายละเอียดมันมันค่อนข้างแย่นะ
ครับ ใช่ฮะ
เอ่อ แล้วเป็นเป็นที่เป็นมติของสังคมพอสมควรว่ามันแย่เนี่ย
ครับ
ครับแล้วการแก้ไขอย่างนี้เนี่ยมันพอมันยากแล้วมันทำให้สังคมเนี่ยมันอยู่นิ่งอยู่กับที่คือคุณแก้ไขอะไรไม่ได้เลยแล้วมันไม่มีความยืดหยุ่น
คือ แก้รัฐธรรมนูญในระบบไม่ได้เนี่ยการออกแบบไว้อย่างนี้เนี่ยมันอันตรายต่อสังคม
ใช่
ใช่
เพราะว่าสังคมคนที่เขาไม่เอารัฐธรรมนูญนี้เขาบอกในใจว่ารับมันไปก่อนแล้วก็ไปแก้
ครับ
แต่ถ้าเขารู้ว่ามันแก้ไม่ได้เนี่ย
มันจะเหลือทางออกอะไรล่ะฮะนอกจากความรุนแรง
คือ
ไม่ไม่
ไม่มีนะฮะ
คุณจะให้เขาทำไงอ่ะ
มีอีกทางหนึ่งฮะ
คือต้องทหารอย่างเดียวฮะ
มีอีกทางหนึ่งคือต้องอดทนฮะ
อดทนก็ไม่ได้ฮะ
อดทนอย่างที่เขาอยากให้อดทนไปเรื่อยๆไงฮะเป็นแบบทดสอบความอดทน
ไม่คืองี้ถ้ากลับไปแบบห้าสิบแล้วแก้ไม่ได้อันนั้นยังยังโอเคไงเทียบกับอันนี้ใช่ไหม
ยัง อ่าอันนั้นมันเป็นเรื่องที่คุณรอเวลาได้คุณอดทนได้แต่กรณีแบบนี้เนี่ยมันไม่มีทางให้แก้ได้เลยเนี่ยผลมันก็คือว่าคุณจะต้องรอให้ย่อยยับกันไปพร้อมกัน
ครับ อืม
จนกระทั่ง เอ่อเช่นคุณจะต้องรอให้คุณเป็นพม่าก่อนอีกในอีกห้าสิบปีข้างหน้าหรือรอเป็นเกาหลีเหนือก่อนเสร็จปุ๊บ
ครับ
แล้วทหารถึงออกมาเคลื่อนไหวปฏิวัติรัฐประหารกันอีกรอบ
มันมัน
คือคือประเด็นนี้จะกลับไปสู่สิ่งที่อาจารย์วรเจตน์พูดคล้ายๆกันอย่างนึงคือว่าที่ผ่านมาเราเข้าใจว่าโจทย์ใหญ่คือรัฐธรรมนูญจะสร้างประชาธิปไตยได้ยังไงแต่แต่ว่าถ้าดู product ที่เกิดจากการร่างรอบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะสร้างประชาธิปไตยไม่ได้ แต่ว่าจะสร้างสังคมที่มันมีความปรองดองหรือการอยู่ร่วมกันการการทำให้ปัญหาความขัดแย้งต่างๆเนี่ยมันมันจบไปเนี่ยก็เหมือนจะทำไม่ได้ด้วยแล้วกลายเป็นรัฐธรรมนูญที่สร้างความขัดแย้งแบบใหม่ขึ้นมาคือตอนนี้ไม่ต้องคิดว่ารัฐธรรมนูญจะสร้างประชาธิปไตยยังไงนะครับเพียงแต่ว่ารัฐธรรมนูญทำให้คนอยู่ร่วมกันยังไงเนี่ย
ครับ
ก็นึกไม่ออก
ครับ
ครับมันมี คำพูดของ เจ เอฟ เค นะฮะผมเคยพูดเนี่ยอาจารย์โรเคยได้ยินใช่ไหมบอกว่า
ครับ
those who make uh, peaceful evolution impossible เนี่ย make violent revolution inevitable ไงก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปมันเป็นแนวทางที่ถูกต้องในระบบสังคมไง
ครับ แต่ แต่ผมอยากจะกลับมามามาพูดเรื่องประชามตินิดนึงเพราะว่าเรื่องประชามติจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นจากการพูดของอาจารย์บวรศักดิ์ในการสัมภาษณ์ในในในสุดสัปดาห์นี้ที่พัทยาและเป็นการให้สัมภาษณ์หลังจากมีเรื่องสวมาจากคนนอกนะครับสวสรรหาประชาชนไม่เรื่องนายกคนนอกอะไรแบบนี้แล้วก็อยู่ดีอาจารย์บวรศักดิ์ก็เสนอเรื่องประชามติขึ้นมาซึ่งเหมือนกับว่าในแง่หนึ่งอาจจะถูกมองว่าเป็นการเสนอเพื่อลดความไม่ค่อยพอใจของคนที่รู้สึกว่าทำไมมันมีอะไรที่มาจากคนนอกเต็มไปหมดเลยแล้วน่าสนใจว่าสูตรที่จะให้รัฐธรรมนูญที่ไม่ค่อยมีความชอบธรรมเนี่ยนะครับอย่างเช่นผู้ร่างไม่ได้มาจากประชาชนหรือว่ากระบวนการร่างสื่อมวลชนก็เข้าฟังไม่ได้เพราะฉะนั้นความไม่ชอบธรรมมันมีในร่องรอยเต็มไปหมดเนี่ย
ไม่ใช่บีบให้ คือ ผม ผมไม่อยากเห็นประชามตินะเพราะว่าอันนี้ไม่ผ่านอันนี้ไม่ผ่านแล้วแล้วปัญหาคือว่ามันจะยืดการเลือกตั้งออกไปหกเดือนกว่าแล้วเผลอๆเผลอๆเอามีฉบับที่แย่กว่านี้มา
ครับ ใช่ คือ คือประชามติรอบนี้มันก็คงจะคล้ายๆปีสองห้าห้าศูนย์ก็คือว่ามันจะเป็นช้อยส์ว่าถ้าคุณไม่รับฉบับนี้เนี่ยก็ไปรับการเริ่มต้นร่างใหม่นะมันจะเกิดเงื่อนไขแบบนี้ขึ้นมาไงเพราะฉะนั้น
อันนี้ไม่ผ่านแน่อันเนี้ย อืม
ครับ
มันจะเกิดสภาวะมัดมือชกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งในนามของประชามติ
คือ คือคือเทียบไปดูคือสี่สิบคืออันเนี้ยสี่สิบอยู่นี่นะ
ครับ
ห้าสิบลงมานี่ อันนี้อันเนี้ยอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผ่านยาก
ครับ
นะผ่านยากตอนนั้นห้าสิบคนเขารับไงเพราะว่าเขารู้ว่าได้แก้บ้างไง
ใช่ ทีนี้ทีนี้ในเมื่อมัน
ครับก็สูสีฮะตอนห้าศูนย์
เมื่อมันผ่านยากเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นปัญหาว่าเมื่อไม่ผ่านจะทำยังไงล่ะก็อาจจะเกิดเงื่อนไขว่าเมื่อไม่ผ่านเนี่ยก็ก็ตั้งคนร่างชุดใหม่ขึ้นมาตั้งสปชขึ้นมาร่างใหม่อีก
ซึ่งก็จะยืด ยืดเยื้อเวลาไปอีก
เพราะมันก็คือภาวะคล้ายๆปีห้าสิบก็คือในสุดคุณถูกบีบว่ารับ หรือถ้าไม่รับ คุณเจอแบบเดิมต่อไปนะ
ครับทีนี้คือเอ่อ
แล้วเมื่อถ้าเกิดบังเอิญรับไปแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญผ่านเนี่ยก็จะอ้างต่อไปว่ารัฐธรรมนูญมีความชอบธรรมเพราะว่าผ่านประชามติจากประชาชนมาแล้ว
ถ้างั้น ครับคือถ้าเกิดจะทำให้รัฐธรรมนูญนี้ชอบธรรม หรือว่ากระบวนการคือต้องมีกระบวนการประชามติเนี่ยนะต้องมีคู่แข่งฮะ
ครับ
คือต้องทำประชามติสองฉบับ
อืม
หยิบสี่สิบมาก็ได้หยิบห้าสิบมาก็ได้แล้วมาเทียบกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วประชาชนเอาฉบับไหน
อ่า อ่าอย่างอย่างนี้ค่อยนั่นอ่า
อืม
เอ่อแล้วประชาชนประชาชนเอาฉบับไหนแล้วก็ใช้ประกาศใช้ฉบับนั้น
เอาสี่ศูนย์มา ให้เลือก
ซึ่งในแง่หนึ่งก็แฟร์เพราะปีห้าสิบอาจารย์บวรศักดิ์ก็เป็นคนร่างเอง
ครับ
แล้วในการในการดีเบตกันอาจารย์บวรศักดิ์ก็เป็นคนดีเบตปกป้องห้าสิบเองด้วย
เอ้ยถ้า เออ เอออันนี้ไอเดียดีนะฮะถ้าถ้าแน่จริงคือเอาสี่ศูนย์มาให้เลือก
ครับสี่สิบครับ ครับ
ให้คนไปโหวตเลือก
ใช่ฮะก็เลือกไปเลยแล้วก็จะได้การันตีว่าจะเอายังไง
อ่า
ไม่แต่ผมกำลังคิดว่าถ้าเกิดอย่างที่ทั้งสองท่านพูดจริงในการดีเบตมันจะสนุกนะฮะคือห้าสิบก็มีอาจารย์อาจารย์บวรศักดิ์ปกป้องปีห้าสิบแล้วห้าเจ็ดก็มีอาจารย์บวรอาจารย์บวรศักดิ์ปกป้องปีห้าเจ็ดอีกเพราะอาจารย์บวรศักดิ์เขียนทั้งสองฉบับมา
ครับ
แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป
ครับครับ
แต่คือผมอยากจะให้สามสิบห้ากรรมาธิการยกร่างเนี่ยช่วยคิดถึงสิบปียี่สิบปีข้างหน้าว่าท่านจะต้องรับผิดชอบคำด่าไปอีกเยอะ
ครับ อืม
ถ้าสมมุติว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่าน คิดแล้วฝันว่ามันจะเพิ่มสิทธิประชาชนถึงที่สุดแล้วมันเป็นการกดขี่ประชาชนอย่างถาวรหรือไม่เนี่ยเป็นสิ่งที่สามสิบห้าคนต้องคิดเพราะนั้น
ใช่คือคือกดขี่ประชาชนถาวรชูวัฒน์ถ้าทำได้จริงเนี่ยมันโอเคนะ
อืม
ครับ
แต่ตอนนี้เอาไง
แต่ส่วนใหญ่ในประเทศส่วนใหญ่มันทำไม่ได้ไงถ้าทำได้จริงโอเคเสถียรภาพมันมีในการปกครองไง
ใช่ ฮะ
แต่ว่าประชาชน
แล้ว แล้วคือคือเขาไม่ได้มองเลยว่าฐานคะแนนเสียงของพรรคการเมืองเนี่ยมันเป็นฐานคะแนนจริง
ครับ อืม
ประชาชนเขาตื่นขึ้นมาแล้ว
ครับ
คือการไปนับว่าใครเป็นพลเมืองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้นับฐานคะแนนเสียงของ ของพรรคการเมืองเลยเนี่ย
อืม
แล้วคนอื่นๆนอกเหนือจากนั้นที่อยู่ในคนชั้นกลางอยู่ในเมืองหรืออยู่ในเครือข่ายพวกคุณเท่านั้นที่เป็นพลเมืองอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ใช่ไม่ถูกต้องและไม่ใกล้ไม่ไม่ใกล้ความจริงเลย
อืมอืม
คือพูดง่ายๆคือการเอานายกที่ไม่ได้มาจากประชาชนเลือกเนี่ยนะครับคือคุณไม่คิดถึงคนที่เลือกเพื่อไทยหรือประชาธิปัตย์สองก้อนเนี่ยรวมกันมันยี่สิบห้าล้านคนนะฮะ
ครับ
ยี่สิบห้าล้านคนนี่มันเกือบจะครึ่งหนึ่งของประชาชนในประเทศไม่นับว่ามันคือเกือบร้อยละเจ็ดสิบของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในประเทศนี้
ครับ ไม่ยี่สิบห้าคนนี้เขามีลูกมีหลานด้วยมีครอบครัวที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วย
ครับ
ครับ
รวมกันไปคือเช่นอายุไม่ถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ต้องใจเย็นๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักฮะ
ครับ
เราก็บอกตัวเองใจเย็นๆนะฮะ
สงบสติอารมณ์กันก่อนนะฮะ
สงบเสียอารมณ์นะฮะเดี๋ยวพักพัก
สงบสติอารมณ์กัน